ใกล้จะเปิดสมัยประชุมเลยนะฮะคุณผู้ชม หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เรามาอัปเดตสถานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า กันหน่อย
ค่ะ
ณ เวลานี้นะฮะคุณผู้ชมครับ มีสสในสภาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ล่าสุดนะฮะมีลาออกไปอีกหนึ่งคน
อืม
นะฮะนางสาวเพชรชมพูกิจบุรณะ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากพรรครวมพลังประชาชาติไทย เราเรียกกันคุ้นๆว่าพรรคลุงกำนัน
ค่ะ
ล่าสุดนะครับแบบนี้เธอให้เหตุผลว่าแน่นอนครับว่าได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกภาพของสมาชิกพรรครวมพลังประชาชาติไทย ก็ทำให้พ้นจากสมาชิกการเป็นสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ แปด แหละครับ โดย Facebook ของนางสาวเพชรชมพูกิจบุรณะ ในส่วนของอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทยระบุแบบนี้ ตนได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะฮะกับหัวหน้าพรรคและนายทะเบียนพรรครวมถึงได้ส่งสำเนาให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้สมาชิกภาพของสสสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ แปด ของรัฐธรรมนูญ เนื่องจากตนเป็นสสบัญชีรายชื่อ ผู้ที่มีรายชื่อลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคก็จะขึ้นมาแทนมาเป็นสแทนสแทนนะครับ
อืม ค่ะ
นางสาวเพชรชมพูระบุว่าตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาตนมีโอกาสเข้ามาทำงานการเมืองได้พบได้เห็นเรียนรู้ต่างๆเข้าใจประเด็นปัญหาต่างๆ
อืม
ของประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งเชิงบวกมหภาคและจุลภาคบ่อยครั้งที่ทางออกของปัญหานั้นไม่สามารถทำให้ทุกฝ่ายพึงพอใจได้
อืม
จึงตกเป็นหน้าที่ของฝ่ายนโยบายที่จะหาจุดสมดุลต่อไปและเจอเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนในทุกกลุ่มนะครับ อย่างไรก็ตามนางสาวเพชรชมพูได้ใช้โอกาสดังกล่าวได้ขอบคุณที่ได้พบเจอได้ร่วมงานตลอดเส้นทางการเมืองขอบพระคุณประชาชนที่ได้ให้ความไว้วางใจให้ตนเข้ามาทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ทุกคนนะครับส่วนหลังจากนี้นะฮะคุณผู้ชมครับในส่วนของบัญชีรายชื่อที่คาดว่าจะมาเป็นสสแทนนางสาวเพชรชมพูกิจบูรณะชื่อว่านางสุเนตาแซ่โก
อืม
เป็นอดีตกรรมการบริหารของพรรคนะครับจะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นสสบัญชีรายชื่อแทนเธออยู่ในลำดับที่แปดของพรรคนะครับแทนนางสาวเพชรชมพูกิจบูรณะที่ลาออกจากตำแหน่งก็อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ทำให้สสในสภาปัจจุบันนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนเป็นพรรคฝ่ายค้าน สองร้อยสิบ คนพรรครัฐบาลอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด คนนะครับ
สำหรับการทำงานของสสเนี่ยก็ลงไปช่วยดูแลความเดือดร้อนของประชาชนอย่างที่คุณเพชรชมพูได้บอกไปนะคะ ก็มีการที่จะได้ลงไปเรียนรู้พื้นที่รู้ถึงเรื่องความเดือดร้อนของประชาชน แล้วก็ทำงานร่วมกับหลายๆฝ่าย ก็เรียกว่าได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ